สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวนี้จะเป็นยางนะครับกันชนขอบเสานะครับ ทีนี้ความยาวนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ นี้นะครับ 80 เซนติเมตรนะครับ ส่วนความกว้างนะครับ แต่ละข้างก็จะ 10 เซนติเมตรนะครับ ฝั่งนี้จะ 10 เซนใน 20 เซนนะครับ แล้วก็จะติดแถบสะท้อนแสง diamond นะครับ diamond grade นี่นะครับ ส่วนวิธีการยึดนะครับ ก็จะมีรู นะครับ แล้วก็เจาะรูทะลุแล้วก็ยึดกับพุกนะครับ ยิงเข้าข้างขอบนะครับ ส่วน วิธีการติดตั้งนะครับเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้ นี่นะครับ ก็จะใช้งานประมาณนี้นะครับ เมื่อเรายึดพุกเสร็จแล้วนะครับ ผม โอเคครับผม ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ